สวัสดีครับ พอดีเพิ่งซื้อแบตเตอรี่นะครับ มาใหม่โปรเก้าเดือนเก้านะครับ วันเลขเบิ้ลสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นแบตเตอรี่ makita นะครับ เสียบใช้ก็ใช้ได้นะครับ ซื้อมาในราคา สองร้อย กลางๆนะครับ สองร้อยกว่าบาท นะครับ ตรงนี้เป็นแบตเตอรี่ห้าก้อนสองชั้นนะครับห้าก้อนห้าก้อนต่อขนานกันนะครับห้าก้อนต่ออนุกรมห้าก้อนต่ออนุกรมแล้วเอาสองชั้นเนี่ยต่อขนานเพื่อเพิ่มกระแสนะครับ ถ้าชั้นเดียวมันจะเป็นแบนอย่างนี้ ก็ตัวนี้ประมาณร้อยกว่าบาท ถ้าสองชั้นสองร้อยกว่าบาท ถ้าสามชั้นอ้วนๆขึ้นมาหน่อยก็ประมาณสามสี่ร้อยนะครับ แต่ทีนี้ ปัญหาคือแกะแพ็คออกมาแล้วเห็นอะไรไหมครับ ของใหม่สดๆร้อนๆแต่ เห็นรอยแกะสติกเกอร์ข้างหลังไหมครับ เห็นไหมครับ ที่จีนเล่นอีกแล้วนะครับ แล้วมันก็เอาสติกเกอร์แปะทับทีนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะดูข้างในนะครับว่า มันเอาอะไรมาส่งมาให้นะ <laughs> ดูรีวิวมานะครับ บางคนก็ บอกว่าเออดีไม่ดีดีไม่ดีอะไรยังไงก็แล้วแต่เขาแล้วนะนะ <laughs> แต่ผมมาเจอนะครับ ก็เจอสภาพนี้ก็ขอรีวิวอีกรีวิวนึงนะครับ เป็นคลิปรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับว่า ไอแบตข้างในเนี่ย บางคนสั่งซื้อแบบสามชั้นนะครับ ก้อนใหญ่ๆ แต่ ข้างในมันให้แบตเตอรี่มาแค่สองชั้น หรือแค่ชั้นเดียวก็มีนะครับ คือแรงดันน่ะมันออกเท่ากัน แต่กระแสมันจะออกน้อยลง อีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณภาพแบตเราก็อย่าไปคาดหวังนะครับ คุณภาพแบตราคาประมาณนี้ก็ ใช้ได้แป๊บๆก็น่าจะไปแล้วนะครับ ของผมยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ แหกแล้วอ่ะ พวกแกะของเก่ามาส่งให้แล้วอ่ะ <laughs> ผมถึง เคยรีวิวไปว่าผมจะไม่ซื้อแบตพวกนี้นะครับ แต่เฮ้ยเห็นราคามันถูก ก็เลยซื้อมาลองดูนะครับ ก็ สรุปว่าโดนจนได้นะครับ โดนจริงๆ ไหนๆก็โดนแล้วนะครับ สองร้อยกว่าบาทก็แกะให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ว่าข้างในมันเป็นยังไง คือผมคิดอย่างนี้ ถ้า โดนก็ไม่เป็นไร ผมจะเอาวงจร ผมอยากได้แค่วงจรกับ body มันนะครับ เพื่อ เพื่อจะเอามาประกอบแบตใหม่เองนะครับ ผมอยากได้วงจรกับตัว body มันเฉยๆนะครับ ในราคาสองร้อยกว่าบาทก็คิดว่า ซื้อ body กับวงจรมันก็ราคาก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องแบต ดีไม่ดีอันนี้ไม่ว่ากันถือว่าเป็นของแถมนะครับ คิดอย่างนี้จะสบายใจขึ้น <laughs> เดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง อ๋อโอเคสติกเกอร์ไม่เกี่ยวทางนั้นผมนึกว่ามันผมนึกว่ามันขีดยาวมาประมาณนี้ คือ ทรงนี้ก็คือ มันเอาแบตเก่ามาเปิดออกแล้วอาจจะแพ็คแบตใหม่หรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะครับคือมันยี่ห้อเก่ามันถูกเปิดขึ้นมาแล้วนะครับมันก็เอาสติกเกอร์ใหม่แปะทับเข้าไป โอเค แบตเตอรี่ได้มาสองชั้นนะครับ ทีนี้เราจะดูข้างใน กดกดไม่ติดนะครับกดระดับกดระดับกดระดับมา โอเคนะครับอันนี้ถือว่าได้ถ่านมาครบสิบก้อน <laughs> แต่ก็ไม่ช่วยนะครับบางทีข้างในยัดทรายมาก็มีนะ อันนี้ก็ละพันห้าร้อยมิลลิแอมนะครับ ก็ พันห้าก็หนึ่งจุดห้าแอมป์ ขนานกันก็เป็นสามแอมป์นะครับถ้ามันมาสเปคเต็มนะ แต่ผมก็ไม่รู้สภาพว่ามันจะประมาณไหนอ่าดูวิธีประกอบแบตแล้วกันนะครับ อ่าก็โอเคสปอตมาก็ใช้ได้อยู่นะครับ อ่า ลองดูครับ อันนี้ก็ขั้วลบขั้วลบขั้วบวกขั้วบวกลบลบ บวกบวกลบลบ นะครับ อันนี้ก็วิ่งเข้าไป ตามลายวงจร เผื่อใครจะลอกวงจรนะครับ อืม เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ลองดูนะครับส่วนฝั่งนี้ บวกบวก ลบลบบวกบวกลบลบบวกบวกนะครับ อ่าการบัดกรี วิ่งเข้าแต่ละเซลล์ โอเค ประกอบกับคืนครับไม่มีอะไรแล้วอยากอยากแกะดูให้สบายใจว่าแบตมันมาครบสองชั้นหรือเปล่า แค่นี้แหละที่อยากแกะมาดูนะครับ อันนี้สบายใจแล้วแต่แบตเก่าแบตใหม่สภาพเป็นยังไงอันนี้ ไม่ไม่ไม่เช็คแล้วนะครับ ใช้ดีก็ดีไปนะครับใช้ไม่ดีก็หาแบตใหม่มาแพ็ค เข้าไปแทนนะครับ โอเคครับลองดู ดูอย่างเงี้ยดูไม่รู้นะครับ กดมันใช้ได้ก็จริงนะครับ โวลต์มันมาเต็ม แต่กระแสที่มาเนี่ย คือมันตัดได้แป๊บเดียวแล้วหมด แป๊บเดียวมันหมด อันนั้นหมายความว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมนะครับ เนี่ยถ้า test ที่ร้านเนี่ยมันหมุนก็จริงนะครับ แต่พอเราชาร์จเต็มแล้วเราไปตัดเนี่ย ตัดแป๊บเดียวก็หมด ตัดแป๊บเดียวก็ไม่หมุนนะครับ แต่พอ เอาออกมาจากชิ้นงานเอาออกมาจากไม้หรือไม่ได้ขันน็อตเนี่ย พอเรากดตัวเปล่าๆเนี่ย ใช้งานได้ แต่พอเอาไปใช้ตัดเอาไปใช้ขันเอาไปใช้ยิงน็อตเนี่ย แล้วมันยิงไม่ไปแสดงว่าแบตเสื่อมนะครับ อาการมันเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นลองตัวเปล่าๆแบบเนี้ย ดูไม่รู้นะครับว่าแบตสภาพดีหรือไม่ดีนะครับ มันโวลต์มาแต่กระแสมาหรือไม่มาอันนี้ดูยากนะครับ อ่ารีวิวให้ดูประมาณนี้แล้วกันครับ